วิทยาลัยเทคโนโลยีสหวิทย์บริหารธุรกิจ เสนอ ระเบียบการแต่งกาย เครื่องแบบนักศึกษาระดับปวช ผู้ชาย เสื้อแบบคอเชิ้ตแขนสั้น ผ่าอกตลอด มีกระเป๋าด้านซ้ายหนึ่งใบ ผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยง ไม่มีลวดลาย เนคไท สีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนด เข็มกลัด เป็นตราของวิทยาลัย ติดเหนือหน้าอกด้านขวา กางเกง ขายาวแบบสากล ทรงสุภาพ สีกรมท่า เนื้อผ้าเกลี้ยง ไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป และไม่หลวมจนเกินไป เข็มขัด สายรัดเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบ หัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัย รองเท้า คัชชูหนังสีดำ หุ้มส้นแบบสุภาพ ถุงเท้าสีดำ ไม่มีลวดลาย ผู้หญิง เสื้อ แบบคอเชิ้ตแขนยาว ผ้าอกตลอด ไม่มีกระเป๋า ผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยง ไม่มีลวดลาย เนคไท สีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนด เข็มกลัด เป็นตราของวิทยาลัย ติดเหนือหน้าอกด้านขวา กระโปรง สีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนด เข็มขัด สายเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบ หัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัย รองเท้า คัชชูหนัง หุ้มส้น ส้นสูงหนึ่งนิ้ว หรือหนึ่งนิ้วครึ่ง สีดำไม่มีลวดลาย และสายรัด ไม่สวมถุงเท้า เครื่องแบบนักศึกษาระดับปวส ผู้ชาย เสื้อ แบบคอเชิ้ตแขนยาว ผ้าอกตลอด มีกระเป๋าด้านซ้ายหนึ่งใบ ผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยง ไม่มีลวดลาย เนคไท สีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนด เข็มกลัด เป็นตราของวิทยาลัยติดเหนือหน้าอกด้านขวา กางเกง ขายาวแบบสากล ทรงสุภาพ สีดำ เนื้อผ้าเกลี้ยง ไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป และไม่หลวมจนเกินไป เข็มขัด สายรัดเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบ หัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัย รองเท้า คัชชูหนังสีดำหุ้มส้นแบบสุภาพ ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย ผู้หญิง เสื้อแบบคอเชิ้ตแขนสั้น ผ่าอกตลอด ไม่มีกระเป๋า ผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยง ไม่มีลวดลาย กระดุม เป็นกระดุมโลหะ มีเครื่องหมายของวิทยาลัย ตุ้งติ้ง เป็นของวิทยาลัย ติดที่คอปกด้านซ้าย เข็มกลัด เป็นตราของวิทยาลัย ติดเหนือหน้าอกด้านขวา กระโปรง สีดำ ทรงเอแบบสุภาพ ความยาวอยู่ในระดับหัวเข่า ไม่รัดรูป เข็มขัด สายเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบ หัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัย รองเท้า คัชชูหนังหุ้มส้น สีดำ ไม่มีลวดลายและสายรัด ไม่สวมถุงเท้า เครื่องแบบชุดฝึกปฏิบัติงาน สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขาการโรงแรม สาขาธุรกิจค้าปลีก เครื่องแบบชุดพละ ผู้ชายและผู้หญิง เสื้อและกางเกงเป็นของวิทยาลัย รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาว เครื่องแบบสูท ปวช และ ปวส สูทเป็นสูทสีเทาของวิทยาลัย แต่งกายตามระเบียบทุกครั้ง ทั้งมาเรียนและติดต่อวิทยาลัยในวันหยุด